สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมรู้ว่าตอนนี้คุณเครียดแล้วหลายๆคนก็ทุกข์เอาเป็นว่าวันนี้ผมมีนิทานมาคลายเครียดแต่ว่าเต็มเอียดไปด้วยสาระความรู้ผมรับรองว่าคุณฟังจบคุณจะได้ข้อคิดคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างไปพัฒนาชีวิตครับ เรื่องนี้เนี่ยผมฟังมาจากอาจารย์จตุพลชมพูนิชมันเป็นตลกปนฮาที่มันแฝงด้วยคติธรรมเรื่องมีอยู่ว่าก็มีพระราชาองค์หนึ่งเนี่ยเขามีปุโรหิตปุโรหิตนี่เป็นเหมือนกับโหราจารย์เป็นคนที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์แต่ว่าปุโรหิตคนนี้มีลักษณะเด่นคือเป็นคนที่คิดบวกมองโลกในแง่บวกเวลาพระราชามาปรึกษาอะไรเนี่ยก็มักจะให้คำแนะนำบวกบวกเป็นที่พอพระทัยอยู่เสมอวันหนึ่งครับก็เกิดเหตุการณ์วิกฤตในบ้านเมืองก็คือว่ามีคนที่คิดจะล้มล้างพระราชาโอ้พระราชาก็เครียดมากเลยก็เลยเรียกปุโรหิตเฮ้ยไอ้ปุโรหิตเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงกันวะเนี่ยปุโรหิตก็กราบทูลอืมกราบบังคมทูลพระเจ้าค่ะเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วพระเจ้าค่ะพระราชาบอกเฮ้ยมันดียังไงวะมันมีกบฏเกิดขึ้นเนี่ยมันจะดียังไงเนี่ยอ๋อมันดีพระเจ้าค่ะเพราะว่าพระองค์ก็จะได้รู้ไงพระเจ้าค่ะว่าใครที่สวามิภักดิ์ใครที่คิดทุรยศจะต่อต้านพระองค์ไงพระเจ้าค่ะพระราชาได้ฟังก็เอ้ยจริงของมันเว้ยดังนั้นพระราชาก็เลยออกไปรบปราบกบฏสำเร็จก็บอกเออแหมไอ้ปุโรหิตนี่มันพูดถูกปีต่อมาครับปรากฏว่าวันหนึ่งม้าคู่พระทัยของพระราชาหายไปโอ้โหพระราชาก็เศร้ามากมันเป็นม้าที่ลักษณะดีมากเอาอีกแล้วครับเรียกปุโรหิตมาเฮ้ยปุโรหิตม้ากูหายไปเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยปุโรหิตอีกแล้วครับอืมม้าหายไปก็ดีแล้วพุทธเจ้าค่ะอ้าวเฮ้ยม้าหายไปมันดียังไงวะอ้าวก็ดีตรงที่ว่ามันไม่ได้พาพระองค์ไปด้วยไงพุทธเจ้าค่ะถ้าเกิดว่าม้ามันเอาพระองค์ไปด้วยนี่หายทั้งคนทั้งม้าเลยนะพระเจ้าค่ะพระราชาได้ฟังก็เออไอ้นี่มันมีเหตุผลครับแล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับวันรุ่งขึ้นครับม้าที่หายไปครับกลับมาพร้อมกับม้าป่าอีกฝูงใหญ่ซึ่งลักษณะดีทั้งนั้นเลยพระราชาก็บอกไอ้ปุโรหิตโอ้ยมึงนี่แน่จริงๆแล้วหลายเดือนต่อมาครับก็พระองค์ก็ชอบล่าสัตว์นะก็ไปเสด็จประพาสป่าล่าสัตว์แต่ปรากฏว่าครับมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พระองค์เนี่ยชักดาบออกมานะแล้วปรากฏว่าปลอกดาบเนี่ยมันรั่วครับตอนเสียบดาบเข้าไปเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยมันหล่นลงมานะครับเฉือนนิ้วเท้าเนี่ยเฉือนฟับนะเฉือนหายไปสามนิ้วกลายเป็นด้วนเลยนะใจทุกข์มากไอ้ปุโรหิตเนี่ยกูนิ้วด้วนเราจะยังไงเนี่ยปุโรหิตเหมือนเดิมครับ นิ้วด้วนก็ดีแล้วพระเจ้าค่ะยังไม่ถึงกับสิ้นพระชนนะพระเจ้าค่ะปรากฏว่าคราวนี้พระราชาทั้งเจ็บครับทนไม่ไหวครับมันสะกดอารมณ์ไม่อยู่บอกมึงจะดีได้ยังไงเนี่ยกูนิ้วด้วนแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยสั่งทหารเอาไอ้ปุโรหิตไปขังคุกขี้ไก่ขังลืมเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งพระราชาก็ออกเสด็จประพาสป่าไปล่าสัตว์อีกก็เอาข้าราชบริพารมหาดเล็กขุนนางไปด้วยนะเป็นร้อยคนเลยแต่ครั้งนี้ปรากฏว่าพระองค์เนี่ยเกิดเดินลึกเข้าไปในป่าลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนกระทั่งไปเจอเผ่ากินคนครับแต่เผอิญว่าเผ่ากินคนเนี่ยมีกองกำลังมากกว่าครับก็สู้รบกันปรากฏว่ากองทัพพระราชาแพ้ทุกคนถูกจับไปขังไว้แล้วเนื่องจากว่าเผ่านี้เป็นเผ่ากินคนครับทุกๆวันก็ต้องจับคนเนี่ยมาต้มกินทีละคนทีละคน ก็เริ่มจากทหารมหาดเล็กไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือคนสุดท้ายเหลือพระราชาหัวหน้าเผ่าบอกว่าเออเดี๋ยวไอเนี่ยมันเป็นพระราชาเดี๋ยวเก็บมันไว้กินสุดท้ายมันน่าจะมงคลที่สุดเลยเนี่ยมันดูอวบอ้วนนะของดีเก็บไว้กินท้ายสุดไอพวกลูกสมุนในเผ่าก็ไปจับพระราชามาเตรียมจะไปล้างตัวมาต้มกินปรากฏว่าเห็นเฮ้ยนิ้วมันด้วนรีบวิ่งไปหาหัวหน้าเผ่าท่านหัวหน้าเผ่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ไอเนี่ยนิ้วมันด้วนสามนิ้วพอได้ยินว่าคำว่าด้วนปั๊บเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยเรากินมันไม่ได้ถ้ากินมันเข้าไปนี่เป็นอัปมงคลมึงรีบไปปล่อยมันเลยนะเดี๋ยวแม่งั้นเผ่าเราซวยเลยทำให้พระราชานะครับได้รับการปล่อยตัวมาเพราะว่าไอ้นิ้วด้วนสามนิ้วนั่นเองนะครับพระราชาก็เสด็จกลับไปที่เมืองนะครับนั่งนึกได้ว่าเฮ้ยนี่ที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยเพราะไอ้นิ้วด้วนสามนิ้วแท้ๆเลยไอ้ปุโรหิตมันเคยบอกไว้นี่หว่าว่าด้วนก็ดีแล้วดีกว่าเสียชีวิตเฮ้ยจริงเลยเออแล้วนี่มันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยขังลืมไปเลยก็เลยสั่งทหารไอ้ไปตามไอ้ปุโรหิตมาปุโรหิตออกมาคราวนี้โอ้โหผมยาวหนวดเคราลุงลังเลยนะครับเสร็จแล้วพระราชาก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นยังไงบ้างวะอ๋อหม่อมฉันสบายดีพระเจ้าค่ะเออมึงรู้ป่ะเนี่ยที่กูรอดตายมาได้เนี่ยไม่โดนกินคนก็เพราะว่านิ้วด้วนสามนิ้วอย่างที่มึงบอกจริงๆเลยเออกูถามมึงกลับบ้างแล้วเป็นไงเมื่อมึงอะติดคุกเป็นยังไงเอาอีกแล้วครับปุโรหิตคิดบวกแล้วครับติดคุกก็ดีแล้วพระเจ้าค่ะพระราชาก็งงเฮ้ยติดคุกมันดียังไงวะตั้งสิบปีเพราะถ้าเกิดไม่ติดคุกหม่อมฉันก็ต้องเสด็จประพาสไปกับพระองค์แล้วก็คงจะต้องถูกแดกไงพระเจ้าค่ะแหมพอฟังเรื่องนี้ผมได้คิดเลยนะคุณเห็นไหมว่าการคิดบวกเนี่ยอาจจะได้ผลบางครั้งถูกปะแต่การคิดลบได้ผลทุกครั้งวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์บ้านเมืองมันผิดปกติไปหมดคุณเลือกได้นี่ใช่ไหมคุณจะเลือกคิดแบบแย่แล้วบริษัทปิดตัวฉันตกงานฉันโดนลดเงินเดือนคุณคิดได้หมดโอเคป่ะแต่มันช่วยคุณไหมอะลองมาคิดบวกดูไหมในสถานการณ์แบบนี้ใช่เลยแม่งเป็นโอกาสคุณเห็นป่ะแม้แต่นักบินน่ะผมดูคลิปหนึ่งนะนักบินเนี่ยเงินเดือนเป็นแสนๆแต่วันนี้เขาอยู่ได้เพราะอะไรครับเขาบอกว่าถอดหัวโขนออกแล้วมาสวมหมวกกันน็อกเป็น Grab ครับไปส่งอาหารคุณดูครับวันหนึ่งรายได้เขาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดือนหนึ่งก็ สี่หมื่นห้าพัน นั่นทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้เขาแก้ปัญหาการเงินเขาได้ถึงแม้จะลดเงินเดือนเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นป่ะมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกไงคุณคิดยังไงอ่ะคุณจะนั่งงอมืองอเท้าแล้วก็โทษโชคชะตาหรือว่าวันนี้คุณจะออกมาหาอะไรทำแล้วก้าวไปด้วยกันผมหวังว่าเรื่องในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวจุดประกายทำให้คุณลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างและแก้ไขปัญหานี้ไปได้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็หวังให้คุณนะครับผ่านวิกฤตไปได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับเป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงการนั้นแน่นอนครับเงินทองและความสำเร็จต่างๆจะหลั่งไหลมาหาคุณครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไรไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไร ไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหน และอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนาม ดังนั้นวันนี้ผมมีเครื่องมือมาให้คุณครับ เป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จ เกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรายได้ สร้างเงินล้าน สร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับ หนังสือที่ผมพูดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่ม โดยเรียบเรียงดังนี้ครับ เล่มที่หนึ่งชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า สามสิบสอง ไอเดีย โดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับ ตั้งแต่ขายคนรวย ขายนักธุรกิจ ขายคนโสด ขายคนแต่งงานแล้ว ขายคนทำงานฟรีแลนซ์ และอีกหลายๆประเภท โดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขาย เป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณเข้าถึงปัญหาลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่ และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับ และเครื่องมือชิ้นต่อมาครับ เป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มสีดำ เล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ บทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับ ก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับ แก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับ ข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงิน มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว ภาระเยอะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกัน ทั้งสองเล่มนี้นะครับ รวบรวมข้อโต้แย้งนะครับ กว่า หนึ่งร้อย ข้อโต้แย้ง ดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่าน สอง เล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับ คุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้ง ทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับในเล่มสองผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วย บางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้น การนำเสนอขายทางโทรศัพท์ หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบ ผมไม่สนใจประกันชีวิต ผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไร ในเล่มนี้มีคำตอบครับ เล่มต่อมาครับ พี่เจฟไขปัญหางานขาย เล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับ มีประมาณ หกสิบ กว่าปัญหาด้วยกัน อย่างเช่น ลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไร ไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับ ดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามา และนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือ บทการโทรทำนัดนะครับถึง สิบ บทด้วยกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัด ไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับ ในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึง สิบ บทด้วยกัน และนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพ และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่าน ผมไม่ชอบอ่าน ดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ ผมก็จะอ่านให้คุณฟัง แต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่าแสดงให้ดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียง มีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้ หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับ คุณสามารถขับรถไปด้วย หรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับ เอาหูฟังเสียบ สามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ ฟังทุกๆวันครับ ให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับ หากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับ ในเวลาไม่เกิน สาม เดือน คุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคม ตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้า จนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับ นอกจากนี้นะครับ หนังสือทั้งสี่เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่า หรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับ อ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมาก ผมหวังว่าหนังสือทั้ง สี่ เล่มนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัท เป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศ และระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับ ให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟ หรือว่า ไลน์ Official at I am Jeff ครับ ผมหวังว่าเครื่องมือทั้ง สี่ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณขายดีขึ้น ขายเก่งขึ้น และขายอย่างมืออาชีพครับ